และสำหรับแฟนๆเดอะสตาร์ที่ยังคงติดใจความสดใสน่ารักของ แอปเปิลผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 7 แล้วก็ วันนี้เรามีภาพกิจกรรมของเธอในการไปออกรายการต่างๆ มาฝากให้หายคิดถึงกันครับ
เออ
เสียใจไหม
ก็มีบ้างค่ะแต่ตอนนี้ก็ความรู้สึกมันก็หายไปแล้วค่ะ
ทำไมหนูกลายเป็นคนเข้มแข็งกันแบบนั้นปกติพี่จะต้องแบบเฮ้ยคนเรามันเหมือนเด็กหนูอายุเท่าไหร่ลูก
เออ
16ค่ะ
16
ไม่ร้องไห้นะทำไมไม่ร้องไห้พี่เห็นคนอื่นออกมาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
เออ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมัน ความรู้สึกมันไม่อยากร้องไห้มันก็ไม่ร้องค่ะ
เออก็คือแบบว่าเราก็ทำเต็มที่ของเราอะเนาะ
โดยในปกติชีวิตจริงของหนูเนี่ยหนูเป็นคนขี้แงไหมเด็กๆตั้งแต่เด็กมาเนี่ย
ค่ะ ก็ไม่นะคะ
เคยร้องไห้หนักสุดตอนไหน
จำไม่ได้ค่ะ
ก็คือเข้มแข็งมาตลอดนะ
ร้องไห้บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะจะร้องแบบเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนฉีดยาอย่างเงี้ยค่ะก็จะร้องไห้
อ๋อ
อ๋
เรื่องฉีด
<laughs>
อ
ยาร้อง
แต่ถ้าเรื่องแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยร้อง
เวลาเจอปัญหาหนักๆในชีวิตล่ะสมมติแบบวันนี้แบบว่า
เออ
ด้วยสถานะครอบครัวหนู
อืม
วันนี้แบบว่ามันไม่พอที่ค่าใช้จ่ายหนูจะทำยังไง
ก็พยายามไม่คิดเรื่องนี้ให้มันซ้ำๆค่ะเพราะว่าถ้าคิดไปแล้วมันก็จะเหมือนทับถมกันไปเรื่อยๆมันจะยิ่งเครียดไป
เป็นคนคิดบวกนะเนี่ยเป็นคน
หลังจากนี้แผนชีวิตประมาณว่าตัวเองจะไปทำอะไรในชีวิตในอนาคต
อือฮึ
ก็จริงๆก็ที่แน่ๆก็คือเรียนต่อค่ะ
เรียนต่อจะย้ายเข้ามาในกรุงเทพไหมลูก
นะคะ ก็ น่าจะย้ายเข้ามาค่ะ
ทุกตกปกตินี่หนูเรียนที่ไหนลูก
ม.4 โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมค่ะ
ทุกมสี่นะ
เพิ่งอยู่ม.4
ค่ะ
ก็เกิดเข้ามาเรียนกรุงเทพนะเนาะทำงานด้วยเนาะ
โอ้นางเพิ่งอยู่ม .4
ค่ะ
เออ
แอปเปิ้ลจ๋าพี่จะต้องถามหนูอย่างนี้ว่าหลังจากเนี้ยหลังจากวันเนี้ย หนูวางแผนชีวิตของหนูไว้ว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรมากนะคะก็เพิ่งออกมาได้1 วัน
อืม
ก็แต่ที่แน่ๆก็คือไปเรียนต่อค่ะแล้วก็ อาจจะแบบถ้ามีงานอะไรอย่างนี้ก็โอเค
พี่มาเขาให้มาพี่พี่มาเขามาบอกพี่วันนั้นเขาบอกเขาจะเอาหนูไปเป็นนางแบบอยากเป็นไหมลูก
เออ
ก็น่าสนใจค่ะ
เดี๋ยวจะฝากป้าตือให้เอาไหม
ก็ดีค่ะ
ไปเป็นนางแบบไปเดินแบบกับป้าตือ
ไปเดินแบบเอางานเพลงอะไรยังอยากร้องเพลงอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังอยากจะทำงานในวงการเป็นนางเอกละหรือแสดงละ
ก็อยากทำหลายๆอย่างเลยค่ะ
อยากทำหลายๆอย่าง
นะคะจริงๆทำได้ทำอยากทำทุกอย่างเลย
โอ้เลิศเลยพี่อยากถามหน่อยเวทีเดอะสตาร์ให้อะไรกับหนูบ้าง
เวทีเดอะสตาร์ให้หลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างแรกก็คือแบบแอปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีความอดทนอะไรเงี้ยค่ะมีระเบียบมีวินัยค่ะ
มีวินัยมากขึ้น
ค่ะ
อือหือ
แล้วคุ้มไหมกับการที่ตัว
เออ
เองทุ่มลงไปงานคุ้มไหม
คุ้มมาก
อะไรที่คำว่าคุ้มของหนู
อืม
ๆคืออย่างแรกก็ได้ประสบการณ์ใช่ไหมคะได้เพื่อนได้แฟนคลับได้แบบสิ่งใหม่ๆที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ
อืม สมมติวันหนึ่งหนูแบบจะอาจจะไม่ได้เราใฝ่ฝันว่าตอนนี้เราจะมาเป็น8คน แต่ในที่สุดวงการนี้มันอาจจะแคบไป
เออ
ที่ไม่สามารถต้อนรับทั้ง8คนได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมีบางคนเนี่ยที่มันไม่ดัง
ค่ะ
มันจะต้องกลับไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็คือกลับไปรับนับศูนย์กันใหม่
ค่ะ ค่ะ
หนูคือแต่วันนี้หนูได้เห็นความสวยงามหนูได้แบบว่ามีคนแต่งหน้าทำผมให้หนูได้แต่งตัวสวยๆหนูจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ไหมลูก
อืม
ได้ค่ะ
ทำไมหนูถึงตอบว่าได้
ก็ แอป ใช้ชีวิตอย่างนี้มา16ปีแล้วแอปรู้ว่าแอปแบบมาจากไหนเป็นใครยังไงแอปไม่ลืมอยู่แล้วค่ะ
อืม
หนูไม่ลืมแล้วหนูจะอายเขาไหมว่าถ้าสมมติวันหนึ่งหนูจะต้องไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติไปขายของอยู่ที่ร้าน
ไม่ลืม
อืม
อุ้ย
ไม่อายค่ะ
ทำไมถึงไม่อาย
ก็มันก็เป็นตัวเราอยู่แล้วค่ะก็เกิดมาก็ขายของช่วยแม่ขายของอะไรอย่างนี้มัน16ปีกับอันนี้แค่แบบไม่กี่ปีอะค่ะมัน
ไม่กี่เดือน
ใช่ค่ะไม่กี่เดือนมันก็ไม่มันยึดติดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยึดติดเลยไม่ได้มีอะไรอยากจะพูดกับ Exact กับผู้ที่ทีมงาน The Star กับคนไทยที่เสียเงินโหวตให้หนูคนไทยที่ส่ง
เออ อืม
SMS มาเป็นแฟนคลับให้หนูเวลาพี่มีสัมภาษณ์น้อยหนูมีอะไรอยากจะพูดกับเขาคะ
ค่ะก็อยากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆคนที่ให้โอกาสแอปนะคะแอปก็จะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยนะคะแล้วก็แอปจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะคะน้องแอฟ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะลูกแอปเปิ้ลจ๋า
ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณมาก
พบกันเลยน้องแอปเปิ้ลครับ
น่ารักมากๆน่ารักมากๆเมื่อวานพี่ดูอยู่โอ๊ยใจหายใจหาย
เกลียดสีหน้าจริงต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ฮะ
เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นปรากฏการณ์หลายอย่างในบ้านเดอะสตาร์นะครับโดยเฉพาะจิตใจที่เข้มแข็งของเธอ
ครับ อืม
คือปกติเนี่ยท่ามกลางความกดดันโดนคอมเมนต์ต่างๆนานามันก็ต้องมีน้ำตา
ครับ
มีร้องไห้กันบ้าง
ครับ
ไม่เห็นจากผู้หญิงคนนี้เลย
อ่า
นะครับพูดถึงกรรมการทั้ง3คนที่แบบว่าโหคุณได้รับคอมเมนต์ค่อนข้างหนักมากในปีนี้
ครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรพี่มาพี่โจนะคะที่ให้คำคอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะแบบแรงหรือว่าจะเป็นคำชมยังไงก็ตามนะคะก็
ครับ ครับ
ครับ
ถือว่าทำให้แอปรู้สึกว่าอยากปรับปรุงตัวแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับจบลงที่เวทีเดอะสตาร์แต่ว่าแน่นอนชีวิตในวงการบันเทิงผมมั่นใจว่าเริ่มต้นอย่างสวยงามแน่นอนว่าหลายคนตอนนี้อยู่ในใจเธอละ
ครับ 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 อืม
เธอนี่อยู่ในใจหลายคนละ
อยู่ในใจหลายคนแล้วผมด้วยคนหนึ่ง
อะไร
<laughs> ขณะที่พี่เอกกี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ไปต่อคือน้องแอปเปิลเนี่ยตอนนั้นในใจตัวเองเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
โอ้เขาดีใจเขาดีใจ
ตอนนั้น
เขาไม่ดีใจ
เขาฉลองเลย
เขาไม่จะหลอกเขาไม่จะหลอก้
โอ ถามอย่างนี้
ตอนนั้นก็แบบมีมึนๆงงๆบ้างค่ะ
อ่า
ฮะ
ก็แบบ อ้าวชื่อตัวเองเหรอ
ครับ
ครับ อ่ะมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์ในบ้านเดอะสตาร์เนี่ยให้อะไรน้องแอปเปิลหลายอย่าง
ครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามคุณมาตลอดดีกว่าครับเชิญครับ
ค่ะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตนะคะทุกๆคนที่ให้กำลังใจแอปค่ะแอปก็สัญญานะคะว่าแอปจะไม่ลืมทุกๆกำลังใจนี้เลยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณที่ให้กำลังใจแอปมาโดยตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแอปเปิลคร
ขอบคุณนะครับขอับคุณนะครับ
บ ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จไม่แน่ เดอะสตาร์มีอัลบั้มรวมเดี๋ยวอาจจะได้เห็นน้องเปิ้ลอีกครั้ง
ต้องมีอยู่แล้วแน่นอน
ครับไปเถอะครับก่อนที่ผมรำคาญไอ้นี่เหลือเกินไป
ขอบคุณมากครับน้องแอปเปิลครับยังไงเดี๋ยว
ขอบคุณครับครับ
PlayStation ของเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
สวัสดีค่ะแอปเปิลค่ะ วันนี้แอปมาร้องเพลงที่ดาราโอเกะนะคะ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่รักฉันจะรักไม่สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากขัดใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจฉันได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
สวัสดีชาว G Member ค่ะ Apple The Star 7 ค่ะ ก็ความรู้สึกที่อยู่ในบ้าน The Star นะคะ ก็รู้สึกผูกพันกับบ้านหลังนี้มากค่ะเหมือนเป็นบ้านหลังที่2เลยนะคะ เพราะว่าอยู่กันมาก็เกือบ2เดือนค่ะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มีลูก8คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็ทุกครั้งที่แบบรู้สึกแบบท้อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะนึกถึงแม่แล้วก็นึกถึงแบบกำลังใจเสียงเชียร์อย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้รู้สึกฮึดขึ้นมาแล้วก็แบบสู้ต่อได้อย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ที่ยังอยู่ในบ้านก็ให้สู้ๆนะคะ ไม่ต้องท้อแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกแบบอึดอัดอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ ให้แบบเฮฮากันเข้าไว้ค่ะไม่ต้องน้อยไม่ต้องเสียใจอะไรนะคะ กำลังพิมพ์ข้อความให้เพื่อนๆอยู่นะคะ ก็อย่าลืมอ่านกันนะคะ
ใครจะได้ไปต่อและใครจะยืนอยู่บนเวทีนี้เป็นคนสุดท้าย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินผ่านทางการโหวตทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก เส้นทางของพวกเขาจะสั้นหรือยาวขนาดไหน คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว